ไปวันนี้แก้ตัวกันใหม่กับแก๊งรักเด็กโอ้โหน้องแข่งโป๊กเป็นไรเนี่ยทำไมหมุน เอาฝากระโปรงมาติดเลยตรงนี้ ฝากระโปรงต้องอยู่ตรงนี้ เฮ้ยอย่างดีนะน้องแข่งโป๊กแบบ ยังแบบดันได้อะเป็นรถเติมเงินที่ดันได้ว่าแต่หม้อน้ำเขาแก้หรือยัง หรือยังต้องใช้หม้อน้ำนุ่มนิ่มต่ออยู่เหมือนเดิมเฮ้ย ประตู วางสเปซสปะเหลือเกินประตูไงใครคิดถึงแข่งโป๊กบ้าง น้องแข่งโป๊กกลับมาเลี้ยว เราน่าจะต้องเอาหม้อน้ำติดไปด้วย ประหยัดทุกอย่างนะแต่ว่าหม้อน้ำนี่ มีปัญหานิดนึง แล้วก็น้ำมันเดี๋ยวนี้ไม่มีแถมให้แล้วใช่ไหมมีถังเดียวอันนี้เป็นน้ำมันที่เราเอามาจากในบ้านนะไม่ใช่ของแถมของแถมไม่มีแล้วเอาแปะไว้ตรงนี้ก่อน เอาล้ออะไรดีทุกคน เอาล้อใหญ่ล้อโตแล้วกันอะ นานๆน้องบอกว่าจะได้ออกช่องพิกิตเขาสักทีนึง ได้เลยได้เลย เร็วโก้เราจะต้องไปจับซอมบี้แถวๆเอ้ยอันนี้ไม้อันนี้เอาไม่ได้โอเคไม่เป็นไร เราต้องไปจับซอมบี้แถวๆหลัง 5,000 ไปนะ เพราะถ้าเราจับเร็วเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหาตรงสะพานอีกอันดับแรกเราต้องไปทดสอบดูก่อนว่าอัตราการประหยัดเฮ้ย ฮึบโอเครถดับเองได้ด้วย เมื่อกี้งงเลยสตาร์ทเสร็จแล้วรถดับโอเคแต่สวิตช์เปิดไฟก็ดีแล้วไฟสว่างมากมันดี ดีที่สุดแล้ว น้องเข่งโป๊กสุดที่รักของพวกเรา โยเย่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  โอ้โหแต่ สายสะบัดเหมือนเดิม ยังมีความนี่กระโดกกระเดกแบบสายสะบัดมากๆทั้งที่ความเร็วแค่180เองนะ ความเร็วก็ไม่ได้เยอะมากไม่น่าสายสะบัดอะไรขนาดนี้ เอาละ 1,000 หรือยัง 1,000 เรียบร้อยขอ ลงไปเช็คเอ้ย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  อุกกาบาตหล่นอุกกาบาตหล่นเราต้องรีบจอด วิธีการจอดเร็วสุดคือเปิดประตู ล้อใหญ่มันจะไหลๆนะมันจะเบรกยากนิดนึง หม้อน้ำเขาแก้หรือยังไม่แก้โอเค ไม่แก้เอาออกไปเลยแล้วก็ใช้หม้อน้ำนุ่มนิ่มใส่แทนเฮ้ยใส่แทนโอเค น้ำมันเครื่องกินแค่ 0.1 ส่วนแก๊สอุ้ยแก๊สลดเยอะอะโอ้โหแย่แล้วงั้นเดี๋ยวแวะเอาตรงสะพานก็ได้ โอ้โหขยับรถปุ๊บอุกกาบาตร่วงใส่ปั๊บโอ้ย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  ต้องบอกเลยว่าเราไม่ได้รักเด็กกันนานมากมันก็มีการลืมกันบ้างอะ แต่รอบนี้ไม่ลืมแน่นอน เห็นมีหลายคอมเมนต์เลยถามเรื่องกับการเก็บวิทยุ มันแค่ขับไปหาตามบ้านมันไม่สามารถบอกได้เลยว่ามันเกิดตรงไหน เพราะวิธีเดียวที่ทำได้ก็คือเราต้องไปหาตามบ้านแต่เห็นมันมีสูตรปั๊มอยู่นะก็คือ เอาวิทยุเนี่ยใส่กระเป๋า แล้วก็ออกมาถือไว้ในมือแล้วก็เก็บกระเป๋าโดยที่ยังถือวิทยุไว้ในมือ แล้วมันก็จะปั๊มออกมาได้ คล้ายๆกับวิธีการที่ปั๊มใส่กระเป๋าเพื่อนของ ตอนก่อนที่เราปั๊มปืนกันได้ ตอนนี้มันแค่เปลี่ยนเฮ้ยชนป้ายก่อนชนป้ายไปก่อนเออดีดี เฮ้ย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 รุนแรงไปเปล่าแต่เท่าที่ลองนะ ต้องเป็นกระเป๋า4ถือแล้ววางใส่กระเป๋าเพื่อน เพราะกระเป๋า8ที่ลองปั๊มลองไม่ติดนะเพราะงั้นใครที่ยังมีกระเป๋า4ก็ดีใจด้วยที่มันยังปั๊มได้ โอ้โหน้ำมันหมดเยอะนะเนี่ย ปรับให้ดีขึ้นเมื่อก่อนแข็งโป๊กมันไม่ได้กินขนาดนี้ไม่ใช่เหรอรู้สึกแข็งโป๊กกินน้ำมันมากขึ้นหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมันมืดแปลกๆมันมืดเหมือนฝนจะตกอยู่ๆก็มืดเฮ้ยนั่นไงโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยล้ออย่าเพิ่งกิ้ง ล้ออย่ากิ้งโอ้โห จะบ้าหรือไรพวกคุณ อยู่ๆฝนก็ตกประกอบก่อนประกอบก่อน เฮ้ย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 ประตูใส่คืนใส่ได้อยู่โอ้โหเมื่อกี้นึกว่าใส่ไม่ได้ ข้างไหนรูดอีกไหนรูดอีกนี่รูดอันนี้รูด ออกข้างๆรถโอ้โหฟ้าผ่าข้างๆตัวโอ้ยเกือบตายเกือบตาย โยกจุกโยกจุกหลบใต้นี้ หลบหลบหลบใต้นี้เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่พ้นไม่พ้น รอแป๊บรอแป๊บ โอ้โห โอ้โหฟ้าผ่า เฮ้ยโอ้โหโดนผ่าอีกแล้ว รถไปนะรถ ชักจะงุนหงิดจริงๆแล้วนะ ฉันจะงุนหงิดโอ้โหหม้อน้ำทะลักทะลักทลายโอ้โหเครื่องหล่นหมดไอ้วุ่นวายจริงๆเลยสายฟ้า ต้องติดถังเอาไปติดตัวบอสด้วยอันนึงโอเค ห้ามลืมห้ามลืมเราต้องติดตัวที่ mutant ก่อน แบบโอ้โหมองถนนไม่เห็นเลยจ้าทุกคนจ้า คือถ้ารถตกนี่ก็เตรียมลงไปเข็นโอเครอละโอเคมาเริ่มต้นทำการ ลักพาตัวเด็กไปขายกันได้อุ้ยเจอร้าน เราลองเช็คหน่อยไหมว่าตามร้านนี่มันมีอะไรขายบ้างสมัยนี้ เฮ้ยอย่าไหลอย่าไหล สวัสดีลุง มีบาซูก้า มีแซนด์วิช เดี๋ยวผมมาหาใหม่นะลุงลุงอยู่ที่ 5,400 เดี๋ยวลองไปหาเด็กๆมาขายก่อนแถวๆนี้น่าจะมีสักตัวสองตัว นู่นๆๆไกลๆมีบ้านอยู่โอเคหรือจะลุ้นทีเดียวไปลากบอสมาด้วยเลยดีไหม hello มีใครอยู่ไหมโอ้ยมีแค่ระเบิด หนังสือ ขนมปัง แล้วก็นั่นไงวิทยุเห็นไหม มันก็เกิดเองตามบ้านเนี่ย ก็ขับไปแล้วก็แวะๆมันทุกบ้านนะครับผมพี่ก็บอกได้แค่นี้ เฮ้ยเข้าไม่ได้ แต่สมดอยไม่มีน้ำมัน อันนี้ถือว่าของดี ดูท่าแล้วเราไปจับตรงบอสก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยวจับพวกลูกน้องบอสด้วย เดี๋ยวลากมาทีเดียว ว่าแต่มันจะข้ามไปตรง 7,500 ได้อยู่ใช่ไหมไม่น่าจะติดแล้วมั้ง ย้อนกลับมา 5,000 2,500 เมตรโอเคไม่ไกลมากได้อยู่เครื่องบิน ว่าแต่ mutant ใหม่ก็ไม่เกิดเลยนะจริงๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยล้อสวัสดีครับท่านตาท่านยายขอให้วันนี้ผมเจอปืนไข่ด้วยนะ อ้าวร้านค้ามีอยู่ใกล้ๆกันหนึ่ง 7,000 โอเคเดี๋ยวมาแวะอันนี้ก็ได้ใกล้ๆใกล้กว่าด้วย เดี๋ยวขากลับแวะจับ mutant ตรงนี้โอ้ยไปขายโอ้ยโอ้ยโอ้ ตายซะมั้งนี่ เฮ้ยพายุอะ เฮ้ยพายุเหรอ แข่งโป๊งนี่มันไม่ทนกับพายุนะ เอาโยกหน่อยโยกลมหน่อยแข่งโป๊งนี่ยังไม่ทนกับพายุ มาเลี้ยวว่ามาเลี้ยวเบรกดิไว้เฮ้ย ว่ามีทั้งปืนเชือกว่ามีทั้งปืนเลเซอร์ พวกหรือยังไงก็ไม่รอดหรอก เฮ้ย ออกกลางคืนใช่ไหม เวลาฟ้ามืดทีไรนึกว่าฝนจะตกทุกที นางงอคอหักยัง โอเคเรียบร้อยฮะ สวัสดีพวกลูกน้อง ไอ้พวกลูกน้อง ไอ้ลูกน้อง ไหนอยู่ตรงไหนกันอีกมี2ตัวแล้วเหลืออีก2ตัวไม่ใช่เหรอ มาลงมาเหลืออีกตัวหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหประชิดเกินประชิดเกินประชิดเกินนี่โอเคครบ4ตัว เอาละอันดับแรกเราน่าจะต้องย้ายรถมาตรงนี้เพื่อลากเจ้าตัวพวกนี้ออกมาจากนั้นก็ ทำการ เอาของแปะ แปะ แปะ แปะโอเค ดูเหมือนของเจ้ามาไม่พอนะ ตัวนี้หน้าตามันซ้ำกันไหมสองตัวนี้หน้าตาซ้ำกันเอาไปตัวเดียวพอโอเคดันก่อน อันนี้1ตัว อันนี้2ตัวโอเคแล้วก็บอสสวัสดีครับคุณบอสเรา drop ปืนบ้างยัง ดูเหมือนว่าเราไม่เคย drop ปืนเลยสินะ บอสไปดิครับบอสไอ้บอสตัวใหญ่ตัวโตแล้วเกินบอส เหมือนจะใหญ่กว่าบัฟด้วยนะหัวออกแล้วเหลือตัวเหลือตัวฮึบฮึบเขียนออกแล้วโอเค เรียบร้อย โอ้ my god เหนื่อยมากฉันเหนื่อยจริงๆนะ1 2 3 4เฮ้ย ดูเหมือนของแปะจะไม่พอ ตอนที่เราขับมาเหมือนจะมีบ้านอยู่หลังนึง แล้วน่าจะต้องไปเอาของที่บ้านนั้นก่อน ไม่งั้นเราจะต้องเสียกระโปรงท้ายถ้าเรายิงติดกระโปรงท้ายไปไม่ได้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  เอ๊ะหรือเรายิงตัวนี้ติดตัวนี้ติดไม่ได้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  ไม่เป็นไรย้อนกลับไปแป๊บเดียวแป๊บเดียวศพไม่น่าทันหาย แค่ตรงนี้แค่ตรงนี้เนี่ยข้างหน้าเนี่ยมีบ้านอยู่หลังนึงไหนนานี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว ขอของหน่อยจ้า ดูเหมือนในนี้จะไม่มีใคร งั้นเราก็เต็มที่ได้สบายๆเดี๋ยวนะเก็บให้หมดเหรียญเหลิน ระเบิดแล้วไม่เอาเอาเป็นอะไรดีเอาชิ้นใหญ่ๆหน่อยดีกว่า อันนี้น่าสนใจมันสามารถแปะทำกระบะคอกได้ไหมนี่แปะทำกระบะคอกอ่ะ แล้วแปะได้เฉยสังกะสงสังกะสีแปะทำกระบะคอกอ่ะ ไม่เท่แต่ฮาไอ้กระบะคอกมันต้องเป็นลูกกงลูกกงงี้ดิ ใช่ป่ะมันต้องเป็นลูกกงลูกกง โอเคขับได้ไหมก่อน ถ้าขับได้ก็โอเค เฮ้ยเราใช้อันนี้ ใช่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 จะได้ไม่มีผลกับตัวรถ เรียบร้อยไป เฮ้ยไม่ได้ ล้อติดว่ะน้องรัก พวกคอกไม่ได้ติดคอกมันติดล้อโอเค โอ้ยเสียดายเห็นไหมทำกระบะคอกไม่ได้ กิดพี่มาแล้วน้องๆ ปึ๊บเรียบร้อยฮะจอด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 โอเค อันดับต่อมาก็ปืนเชือกสวัสดีฮะ จึ๊บเอาเฮ้ยไม่โดนเฉยเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม จึ๊บโอเค แล้วก็ยิงเข้าตรงปลายตรงนี้ สวยงาม เอาเด็กๆไปให้หมดก่อน เจาะแล้วก็ตรงเล็งยากเล็งยาก เฮ้ย เฮ้ย แย่แล้วเชือกไปไหนไม่รู้โอ้ยโอ้โหนู่นเชือกยิงไปอะไรอยู่ตรงนู้นน่ะโอ้โห นี่เขาเล่งอะไรของเขาเฮ้ยดูท่าแล้วเราต้องไปเอารถมาขนของอีกนะยิงยากยิงเย็นเหลือเกินละปืนเชือกเฮ้ย ดึงไม่มา โอ้โห นึกว่าจมดินอีกแล้ว ปึ๊บเฮ้ยไปไหนนะเนี่ยกระสุนเนี่ย โอเค ได้ละบอสเท่ากับเราขาดไปตัวหนึ่งสินะ ไม่เป็นไร ดีความไม่ได้ โอเคได้เรียบร้อย3ตัวกระสุนก็หมดมาบอสแล้วก็ลูกน้องบอส ไม่เป็นไรเอาไปได้แค่2ตัวก็ลอง2ตัวก่อนนะ เป็นว่าให้มันขายได้สักตัวหนึ่งก่อน กลัวเหลือเกินกลัวว่ามันจะขายไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวเราลองแวะอันนี้ด้วยเผื่อมีตัว ต้องชนต้องชนต้องชน รถจอดยากเหลือเกินโอเคเด็กๆมากันได้ใครเข้าไปอยู่ใต้รถวะนะเข้าไปทำไมก่อน โอเคเราได้บัฟเราได้บัฟพอดีเราจะได้ลองให้ครบทุกตัว ตายเถอะไอ้หนู ร้อยเรียบแล้วก็ด้านในมีของแปะไหม มีพอดีหม้อ อึ๊บอย่าคว่ำทางนี้ เอาเหล็กมาดันหน่อย จึ๊บโอเค ออกไป ออกไป ออกไปออกไปเดี๋ยวเราเอาเหล็กติดไปด้วยนะเอาไว้ดึงน้องบี้เข้าร้าน จึ๊บจึ๊บโอเคอันนี้ไวไว โอเคลองให้ครบมา อยู่หน้าร้านพอดีแต่ตอนนี้รถไปไม่ได้เบรกมือเอาขึ้นแล้วน่าจะหนักท้าย ทำไมล่ะโอ้โหมันติดในตัวนี้ไง เนี่ยมันติดตัวนี้ จะไปได้ยังไง ไม่ไหวละอย่างนี้ไม่ได้ไปกันแน่นอน เฮ้ยออกไป เอาประตูใส่คืนไม่ได้อีก โอ้ยแล้วมาติดอะไรอยู่ใต้รถเนี่ยไม่เข้าใจเลยถ้าถอดล้อออกข้างนึงเฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้ยไอ้รถเพ โอ้โหอ่ะหลุดพอดี แม่ งึดหลายประตูใส่คืนได้ยังโอเคประตูใส่คืนได้โอ้ตายแล้วหายบั๊กเฉย โอ้โหรถผีมันชนเสาไฟฟ้าแล้วบินมาหาเฉี่ยวหัวตายเฉย อย่างนี้ก็ได้เออ อย่างใจร้ายเลยอ่ะมา เหล็กมา พาเด็กๆได้เวลา พวกคุณจะต้องถูกชำระล้างเพราะบาปของพวกคุณที่ฆ่าผู้เล่นหน้าใหม่ไปหลายคน เชิญเชิญด้านในเอาไม่เข้าอีกว้า เข้ามาติดอะไรเนี่ย ติดตัวล่างแน่ๆเลย ต้องให้ออกแรง ติดอะไรติดอะไรขึ้นไป ขึ้นมา ขึ้นมา ฝั่ง sell ฝั่งไหนนะฝั่งนี้ไม่ได้ขายนาน ฮึบขึ้นมายังตัวหนึ่งเฮ้ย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 ได้ค่าถัง เหมือนจะได้ค่าถังบาทหนึ่งเอาทีละตัวต้องทีละตัวดูละ1 บาทนี่ค่าอะไรเนี่ยค่าเหล็กเหรอ แล้วซอมบี้อะซอมบี้เอาซอมบี้ยังไม่ขึ้นเอามาเอามาขายซอมบี้ทีไรมันทุลักทุเลทุกทีเลยเว้ยเฮ้ย ยกไม่ขึ้นอะเหล็กหนัก <laughs> เหล็กหนักยกน้องบี้ไม่ขึ้น ฮึบเอ้ยมาแล้วตัวหนึ่งโอ้โหไปช่องนู้นอีก เข็นไปเข็นไป ฮึบ หนึ่งเหรอหนึ่งค่าถัง เฮ้ยเฮ้ยแล้วซอมบี้อะเอาเฮ้ย เอาซอมบี้ขายไปด้วย เนี่ย ลุงซอมบี้ เอาเฮ้ยลุงไม่รับซื้อแล้วอะเฮ้ย เอา เฮ้ยทำไมลุงทำเงี้ย เฮ้ยลุงไม่รับซื้อซอมบี้แล้วว่ะเนี่ยดูดิดูหัว เนี่ยหัวโยกหัวคอน ลุงไม่เอาลงอ่ะเดี๋ยวเราลองตัวไหนดีอะ บับกับบอสอะปลดก่อน เราดันยากด้วยไง ประเด็นคือดันยาก มาเอาไอ้บัฟก่อนไอ้บัฟขึ้นไป โอเค บัฟขึ้นแล้วนะ โอเคเขาไม่รับซื้อบัฟเหมือนกันโอเคขนาดขามันจมไปขนาดนั้นเขาก็ยังไม่เอา จะละมือจะละดี โอเค จะละมือจะละดีโอเคขาบอสขึ้นได้ละโอเคไม่รับซื้อสักตัวนะ เราพยายามกันไปเพื่ออะไรทุกคน สรุปแล้วเขาไม่รับซื้อสักตัวเลย มันยังต้องมีความคาใจอยู่เดี๋ยว แล้วถ้าเป็นตัวเล็กธรรมดาล่ะ เอาหม้อน้ำหมดอีกโอ้โหควันท่วมเลย สรุปแล้วน้องแข่งโป๊กไม่เหมาะกับการเอามาพิชิตเกมนะ ไม่งั้นต้องแวะฟาร์มกันทั้งวัน อ้าวแต่ดันมีน้ำอยู่พอดี น้องบอกบังอาจว่าหนูเลยเสกน้ำให้เลย เป็นไงถูกใจป้าป่าหรือยังขี่ไปกลับไปกลับแป๊บเดียวหมดและน้ำโอ้ไวมาก แล้วซอมบี้ตัวธรรมดาก็ไม่เกิดไปเลยเหรอ โอ้โห หายไปไหนหมด อ่ะงั้นเดี๋ยวไปหาเอาข้างหน้า เราค่อยไปหาร้านเอาข้างหน้าในข้างหน้าอีกทีนึงเพราะถ้าเราขับวนอยู่แถวนี้ วันนี้เราน่าจะไม่ได้ไปไหนกัน แถวนี้เราแวะหมดแล้วมันไม่มีแล้ว แต่ทำไมลุงไม่รับซื้อเนี่ยแล้วผมจะไปฟาร์มเงินยังไงเพื่อจะไปเปิดช่องเก็บของเพิ่มนะฮะ เจอแล้วบ้านเอ้ย หวังว่าจะไม่มีคอมเมนต์แล้วนะ พี่เอาตัวนั้นไปขายหน่อยตัวนี้ไปขายหน่อยเราได้เห็นกันแล้วว่ามันขายไม่ได้ ไม่มีตัว อะไรเลยเหรอเฮ้ยมีบัฟไม่เอา เฮ้ยปากกาเดี๋ยวนี้ปากกาเจอง่ายฮะใช่ไหมปากกาเดี๋ยวนี้เจอง่ายตัวเคตัวเดียวพอ ตรงนู้นบ้านอีกหลังหนึ่งเอ้ย พวกสมดอยทำไมหายากเอ้าเป็นบัฟอีกแล้ว ในบ้านมีบัฟโหแล้วรถ speed จังช้า บ้าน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  ปึ๊กจะ ไม่มีให้เอ๋จะได้อย่างเดียวดาบซามูไรไปเล่นหน่อย ไม่ได้เล่นนานละ ว่าไปอยากให้มีดาบ พวก lightsaber พวกอะไรแบบที่ damage แบบ OP อ่ะเอามาขายบ้างอาวุธระยะประชิดอ่ะ ขายนวมให้ต่อยได้ก็ยังดีแล้วก็น่าจะมีพวกบีบตรงบีบแต่อะไรได้ด้วยนะจริงๆน่าจะเพิ่ม mechanic อะไรลูกเล่นอะไรเข้ามาให้เราบ้าง ลูกเล่นน้อยเหลือเกินโอ้ยโอ้ยโอ้ยเวียนหัว เวียนหัวเวียนหัว มีไหมจ๊ะสมดอยสมดอยมีไหม เฮ้ยมีเจอสักทีสมดอย ในที่สุดเราก็เจอกัน มา นี่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีดฟันไม่เข้า เฮ้ย เข้าแล้วเข้าแล้ว โอ้โหกว่าจะเข้าแปะไปเลยในบ้านพอมีของอะไรให้แปะอีกสักชิ้นหนึ่งไหม กลวยก็ได้ ความแม่นของฉัน ปึ๊บไม่โดน แล้วดาบเล่มกระติดเดียว ไม่โดน ได้แล้วดาบ มาแปะกล้วยโอเค ออกเสียงกันชัดๆนะกอไก่วอแหวนยอยักษ์นะกลวยนะ กี่เมตรนะร้านลุง น่าจะประมาณ 7,000 ถ้าขายเด็กไม่ได้แล้ว มันก็หมดสิ้นความหมายนะสิ แล้วฉันจะไปเอาเงินจากไหน ถึงแม้ว่าตามบ้านมันจะมีแต่ก็มันน้อยมากเลยอะ ลุงผมกลับมาอยู่ไหนวะ <laughs> หาไม่เห็นมาไอ้หนู เข้าร้านมา ตัวเดียวโดดเดี่ยวเดียวดาย ขึ้นยัง16เฮ้ยเดี๋ยว16นี่จากดาบปะเอาดาบออกก่อน เอาดาบออกโอเคทุกคน เป็นไปตามที่คาดขายไม่ได้ เฮ้ยขายได้ดิเอาแล้วไหนตัง เอามันกินตัวนะแต่ว่าไม่มีตังอันนี้ตังเก่าไอ้บาทเดียวเนี่ย เอาแต่กินตัวแต่ไม่ให้ตัง โอเคภารกิจการลักเด็กไปขายล้มเหลวทุกคน ดูถ้านอกจากปิดกิจการร้านขายรถแล้วเราคงต้องปิดกิจการการลักเด็กไปด้วยทุกคน มันจบแล้วลาก่อนทุกคน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีฮะ ลาก่อนนะลุงเราจะไม่ได้แวะร้านลุงอีกแล้ว